ต้นนี้คือยางที่เป็นโรคตายนึ่งนะครับ รักษามา1 ปีแล้วหายนะครับนู่นนะที่เป็นแถบสีน้ำตาลนะครับ ทายาไว้ แล้วก็กรีดต่อได้มาเกือบฟุตแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันเกิดจากโรค เชื้อราที่ราก
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เรามาพบกับวิธีการกรีด ป้องกัน ยางหน้ายางตายนึ่ง นี่ที่ผมพามาดูต้นนี้คือยางที่มันตายนึ่ง
แล้วผมก็แก้ได้หายไปแล้วนะครับ
เรามารู้จักสาเหตุที่ทำให้ยางตายนึ่งนะครับ มันมีอยู่สองอย่าง คือ มันเริ่มจากจุดนี้ จุดหน้าที่เรากรีดไอ้ตรงที่เรากรีดยางอ่ะ มันก็เหมือนแผลผ่าตัดนั่นแล้ว คือมัน พอมันเป็นแผลปุ๊บ การติดเชื้อก็ง่ายใช่ไหมครับ ยิ่งวันไหนถ้าเรากรีด โดนฝนราด อันนั้นคือเสี่ยง อันนี้เข้าทางนี้แล้วอีกทางหนึ่ง ก็เข้าทางราก นะครับ ทางรากยาง ถ้าเอาง่ายๆ การกรีดป้องกัน หน้ายางตายนึ่งคือเราอย่ากรีดให้มันลึกเกินนะครับ เราก็อย่ากรีดให้มันเกิน อันนี้ทดลองกรีดให้ดูเฉยๆนะครับ
ที่ต้องจับมีดแบบนี้เพราะมีดมันไม่คมแล้วครับ
กรีดไม่ได้ลึก กรีดให้น้ำยางออกเองนะครับ เราไม่ได้เร่งมัน
มัน control ยากเลยต้องจับสั้นๆ
แล้ววิธีป้องกัน เรารู้อย่างนี้ปุ๊บ สาเหตุมันก็มีสองทางนะ มันเข้าทางนี้กับเข้าทางราก เข้าทางรากมาจากน้ำท่วมขังกับ น้ำท่วมขังกับ ยาฆ่าหญ้า นะครับ นี่เราจะแก้มันยังไงใช่ไหมครับ วิธีแก้ถ้ามันเป็นยางอ่อนอยู่ยางอายุยังน้อยๆเนี่ย
ยางอ่อนสำคัญมากนะครับ
วันไหนที่เรากรีด แล้วก็มีฝนราด ฝนพรำฝนตก ยางหน้ายางตัวนี้มันยังไม่แห้งนะ แล้วก็ฝนตกใส่แล้วฝนตกตลอด ทีหลังมันจะเน่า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  เน่าแล้วมันจะเข้า ไปในเนื้อนะ วิธีป้องกันก็คือยาเชื้อราพวกนั้นแหละอัน ที่เป็นสีน้ำตาลสีม่วงนะครับ เอามาทาได้มันก็จะหาย อันนั้น พยายามกรีดอย่าให้ฝนตกราดหน้ามันนะครับ ถ้าราดหน้าต้องทายา อันนั้นคือแก้ได้ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ามันลงที่ราก เราก็ต้องสังเกตนะ ไอ้ที่ลงที่รากเนี่ยเอาลงที่รากสำคัญกว่าเน่าตรงนี้นะครับ
มันตายยกสวนนะครับ
มันมีอยู่กับที่ผมบอกว่ามันมีไอ้ ยาฆ่าหญ้ากับ น้ำขัง ถ้าน้ำขังเนี่ยแก้หายนะครับ ถ้ายาฆ่าหญ้านี่แก้ยาก วิธีแก้ สมมุติว่าเราสังเกตได้เลยน้ำยางอ่ะถ้ามันเน่ามาจากรากนะครับ ถ้ารากมันเน่าเมื่อไหร่เวลาเรามากรีดเนี่ย เรากรีดไม่เยอะหรอก แต่ต้นอื่นเขาหยุดกันหมดแล้ว แต่ต้นนี้มันจะออกเยอะ อันนี้ที่ผมมายกตัวอย่างเพราะต้นนี้มันเป็นมาทีนึงแล้ว มันจะออกเยอะผิดปกติแล้วไหลไม่หยุด ถ้าคุณเจอต้นเป็นลักษณะนี้ปุ๊บให้คุณหยุดทันที ครับหยุดไป1 ปีเลย เอายาเชื้อรามาทาโปะไว้แล้วก็หยุดไป1 ปีเลยครับ แล้วมันก็จะฟื้นกลับมา ถ้าคุณกรีดปุ๊บ เชื้อราที่อยู่ในน้ำยางนะครับ มันเน่าที่รากก็จริง แต่เชื้อราที่อยู่ในน้ำยาง มันจะไปติดอยู่ที่มีด แล้วก็พาไปลาม ใส่ต้นต่อไปจะตายยกสวนนะครับ ถ้าไม่หยุด
สรุปคือโรคตายนึ่งก็คือเกิดจากเชื้อรานะครับ แล้วเข้าสู่ต้นยางได้2ทาง ทางที่1คือทางแผลที่เรากรีด แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือทางรากยาง ทางรากยางนี่มี2สาเหตุนะครับ ส่วน2สาเหตุใหญ่ๆ 1มาจากการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าโดยเฉพาะดูดซึมไม่ควรจะฉีดเลยนะครับ ตอนที่ยางมันโตแล้ว เพราะมันจะทำให้ โดนรากยางแล้วรากยางเน่าก็เกิดเชื้อรานะครับ พอเกิดเชื้อราปุ๊บเนี่ย เชื้อราที่มาจากรากยางจะอันตรายกว่าเชื้อราที่มาจากหน้ายางนะครับ มันจะให้ตายทำให้ตายยกสวนได้นะครับ ส่วนที่ว่าน้ำขังแล้วรากยางเน่านะครับ มันจะเป็นช่วงฤดูฝนที่ตกชุก เราก็แก้ง่ายโดยการที่เราไม่ให้น้ำขังระบายน้ำให้มัน พอให้สังเกตว่าถ้าว่ารากเน่าแล้วน้ำขังแล้วรากเน่าใบเขียวๆมันจะร่วงจะหล่นนะครับ เวลาเรากรีดแล้วน้ำยางจะไหลไม่หยุดนั่นแหละครับ และวิธีกรีดก็คือเรากรีดแค่ว่าเราถอยออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ เรากรีดแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพื่อรอให้มันยางมันเข้าที่ก่อน ให้น้ำมันแห้งก่อน แล้วก็ เข้าสู่ภาวะปกติแล้วมันก็หายนะครับ ที่หน้ายางก็พยายามใช้ยาเชื้อราทาไว้นะครับ แล้วก็กรีดเบาๆไปก่อนนะครับ น้ำยางไหลไม่หยุดเราก็อย่าไปฝืนนะครับ เหมือนมากรีดอีกเช้าหนึ่งแล้วน้ำยางยังไหลอยู่ก็อย่ากรีดเด็ดขาดนะครับ ส่วนเชื้อราที่อยู่ที่หน้ายางและทำให้ยางตายนึ่งนะครับ แก้ง่ายนะครับ โดยการทายาบ่อยๆนะครับ แค่นี้ก็รักษาได้แล้ว แต่ตัวนี้มันจะลุกลามไปไม่ไกลนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับยางนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะสอจะมาชี้แจงมา แนะนำวิธีการกรีดยางหน้าหนาวทางภาคอีสานนะครับ ว่าน้ำยางมันหายไปไหนทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกล่าวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ